สวัสดีครับ อยู่กับ จี เอ็ม Golf นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม สี่ร้อย ออนไลน์นะครับ วันนี้เนี่ย อ่า ที่มาเนี่ยคือจะมารีวิวเกี่ยวกับแผนที่ใหม่นะครับผมที่เพิ่งอัพมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะฮะผม ก็คือ อ่า มีการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คืออัปเดต patch หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือไม่ก็คือปลดล็อกเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีแผนที่ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งแผนที่นะฮะ แล้วก็ยังมีมอนสเตอร์ใหม่อีกสามชนิด แล้วก็มีบอส map ใหม่อีก หนึ่งบอสนั่นเอง นั่นก็คือพญาค้างคาวนะครับ เดี๋ยวเนี่ยวันนี้เนี่ยจะเข้าไปดูกันนะครับผมว่าใน แผนที่ของหุบเขากินคนเนี่ยจะเป็นยังไงมั่งนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ไป การที่จะเข้า map หุบเขากินคนได้นะครับผม ต้องมาจากลับแลนะฮะ แล้วก็พอมาอยู่แผนที่ลับแลแล้วเนี่ย ก็เข้าไปเลยครับผมทาง map ของหุบเขากินคน map ของหุบเขากินคนนะครับผมจะเป็นมอนสเตอร์ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยสิบไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ map นี้เนี่ยจะมีมอนอยู่แค่สามชนิดด้วยกันนะฮะ ก็คือ ค้างคาวผลไม้ ค้างคาวดูดเลือด นะครับ อ่า ตอนนี้มีผู้เล่นเก็บเวลอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรบกวนขออนุญาตปิดเบาเสียงหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับผมคือบรรยากาศของ แผนที่ภูเขากินคนนะครับ อ่า มีผู้เล่นเก็บเวลอยู่ด้วย ดูซิว่าเลเวลเท่าไหร่ อันนี้เลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ หมายชื่อนี้ไทยแท้เลยเหลือเกินหมื่นสิงห์ ที่ดูเนี่ยเขาไม่เห็นผมแน่นอนเพราะว่าผมล่องหนอยู่นะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูใน map กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ วังเวง วังเวงน่าดูแล้วครับผม อ่า นี่มอนสเตอร์ชนิดแรกนะครับ เป็นค้างคาวบิน นี่ค้างคาวดูดเลือดนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยแปดนะฮะ แล้วก็อย่างที่สอง ซอมบี้ลับแล เลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ อย่างที่สอง ดูสิค้างคาวผลไม้อยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอเลย ไปมาเดินดูบรรยากาศไปด้วยนะครับผมรอบๆ อ่าโห ตรงนี้ก็มีผู้เล่นเก็บเวลอีกนะครับผม อ่า เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นผู้เล่นที่เลเวลอยู่ระดับหนึ่งร้อยขึ้นทั้งนั้นนะครับ นี่ครับผมค้างคาวผลไม้ที่อยู่ทางด้านด้านหลังแผนที่นะครับ ทีนี้ที่เราผ่านมาเนี่ยนิดนึงเราจะเห็นอะไรแวบๆดูกันเลยดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมที่จะมีการปลดเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวจะมี อ่า เดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยจะมีการปล่อยแผนที่ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกันได้นะครับผมตอนนี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนี่คือบอส มี มีผู้เล่นลาก ลากบอสตีด้วยนะครับ น่าจะลากไปหากลุ่มเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่ก็คืออาชีพนักดาบนั่นเอง ก็จะมีความสามารถที่เลือดเยอะแล้วก็อึดสามารถลากมอนได้นะครับ อ่า แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของ patch ใหม่ที่ได้อัปเดตไปนะครับผม ก็คือแผนที่ใหม่ทางเข้าหุบเขากินคนแล้วก็ปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบด้วย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมี แผนที่ออกมาอีกนะครับผมอีกสองแผนที่แล้วก็มอนสเตอร์ใหม่บอสใหม่อีก ก็คาดว่าเพื่อนๆจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้นะครับก็วันนี้ อ่าเจมส์ก๊อฟก็จะมารีวิวทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันเลยในเร็วๆนี้นะครับผมสวัสดีครับ